เนาะขอบคุณ ที่มาใช้บริการน้องนะ อันนี้ยังไงไม่รู้ว่าทุกคน อ่ะ แล้วก็จะตัดมาเลยเนาะ ก็คืออยากบอกว่าพามาเที่ยวสยามอ่ะ คือมันยากเกินไปแล้วพี่ก็ทำไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นพี่จะพาไปดูเลยเนาะ หรือจะเรียกเราก็ได้ถ้ารุ่นเรา เหมือนกันเนาะ อ่ะเราก็จะมาเลยเนาะ แล้วเราก็จะให้คุณแม่น้องมานะ หยุดหยุดหยุด ไม่รู้ว่าจะเอาทางไหนอะ เอาไว้ตรงนี้นะเพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะ น่าดีกว่าไว้ตรงนี้ <laughs> ก็จะมาบอกเนาะว่าจะพาไป ตรงนี้ ใครอยากรู้ว่าลาบูบูขายอยู่ตรงไหนอยู่ตรงร้านรองเท้าซีเคร็ตจะตัวใหญ่กว่าเนาะ อ่าเราจะพามาตรงนี้เลยกันเลย ใครอยากรู้บ้างว่า ความลับเกี่ยวกับรถไอติม ให้หาคนอะที่มามาวางตรงนี้สี่คนแล้วรถไอติมมันจะจอดออกมา ทุกคนเพิ่งรู้ใช่ไหมเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะ เอ้าไม่ฉันกดตรงไหนอ่ะ ลืมไปเลยทุกคน อ่าทุกคนเห็นไอติมเนาะ ก็จะเอามาสองรสอันนี้สำหรับน้อง คนนี้อีกคนนะ แต่แม่ขึ้นบ้านไปแล้วปล่อยให้อยู่กับน้องเนาะ เข้าพร้อมกันเลยนะ ปกติก็คือทิ้งอีกคนหนึ่งไว้เลย ไม่รู้เลยว่าทิ้งทำไม แต่ก็ทิ้งไปอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราแต่งเนาะอันนี้ก็จะพาทัวร์บ้าน กล่องนี้ก็จะมีไอศครีมด้านหลังก็มีนะเป็นรสมีตรงนี้มีไหมไม่มีเพราะซื้อไม่ได้เนาะที่ใครเห็นอีกอันนึงเอาไปทอดให้ คน ที่เลี้ยงสุนัขเนาะ ถ้าคำไม่หยาบก็จะคือสุนัขนะทุกคน เพราะเพราะ เพราะว่ามันแบบ อันนี้เนาะเออพูดไม่ถูกอ่ะ ก็จะอันนี้เลย อือหือหอมสุดๆงำงำงำ งำงำงำตอนนี้ก็จะให้น้องมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นรสทุเรียนเอ้ยไม่ใช่รสส้มอ่ะ นี่คือคนที่เลี้ยงหมานะเอ้ยสุนัขค่ะ พูดผิดชอบติดคำอ่ะพวกนี้ ใครที่เรียกเหมือนกันก็บอกมาด้วยเนาะ เพราะว่าติดอันนี้ ฉันเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่า เล่นไลฟ์สดประจำเลยเหรอเนี่ย กันดีกว่าฉันเล่นเกมปั้นนั่นนั่นนะ อันนี้คือเข้าเรื่องนะ โอ้โห นี่ขอถ่ายรูปแชร์ฉันสวยที่สุด ปิดพักเครื่องก่อนฝากถือหน่อยนะน้อง ก็จะเป็นอย่างนี้ แม่อยากแทรกแม่อยาก อันนี้ปิดเลย เมื่อกี้มีเสียงคนแทรกก็เป็นแม่พี่เนาะ เดี๋ยวใครอยู่ รุ่นเราเขาเดียวก็จะมาบอกอายุเนาะ ตอนนี้อายุแปดขวบแล้วค่ะ ก็มาทำคลิปเนาะ ตอนคลิปอันแรกที่ลงหน้าไปอ่ะ ในช็อตอ่ะ ในอันที่สามไม่ค่อยลงหรอกเนาะทุกคน ก็จะอันนี้เลยเนาะ คราวนี้เราก็จะมารีวิวนี้เนาะ อันนี้ก็จะมารีวิวให้รู้กันเลยนะคะ เครื่องเรารุ่น เอ้ยไม่ใช่เครื่องเราคราวเดียวกันอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะทุกคนเคยจำได้ครับ รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่แบบไม่ค่อยจำเป็นเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะ อ่า ฮะ เราก็จะมาแบบ ทำ เนาะ เออ อันนี้ อ่า อันนี้จะเป็นหมวกเนาะ อันนี้ใส่ร้อนมานานละ ตอนแรกคิดว่าอยู่ในเมืองหนาวไงก็ เออ ใส่ ใส่ไปมั่วๆเล่นๆ แต่ตอนนี้ร้อนแล้วไง <laughs> อ่ะ คราวนี้เราก็จะใส่ให้น้องเนาะ เพราะว่าน้องกระโปรงเยอะฉุดปุดไปเลย อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี้เราก็จะมาใส่รองเท้าเนาะ เอ้า สลับ เคยคิดไหมทุกคนว่าแบบ มันยากอะเวลาจดจำอะ อันนี้ก็จะเป็นซีเคร็ตกล่องใหญ่สุดเนาะ จะเป็นรสวานิลลา เอ้ย กลิ่นวานิลลา นี่กลิ่น เค้กเหมือนไอ้นั่นอะ เหมือนเออ ขนมที่เขารสออกใหม่อะ เคยเห็นไหมในโฆษณา เดี๋ยวเขาเปิดก่อนเนาะ นี่ของราคาขึ้นอีกแล้วนะเนี่ย จริงจริงจริงนะฮะ ฉันนั่งก่อนนะ โอ้ย นี่ทำไมไม่ดูเลยล่ะ เบื่อเหมือนกันนะข่าวแถวนี้ อันนี้แม่จะมาปลุกแล้วเนาะ เอ้ย อันนี้แม่จะมาอันนี้เลย นี่ปิดทีวีได้แล้วนะ นอนได้แล้วค่ะ อ๋อ โอเคแม่ หนูขอนอนก่อนนะ เอ้ย ฉันไปแล้วดีกว่า แอบตื่นมา ปะลาลาลาเดินไปตรงนี้ เลย กี่โมงแล้ว โอ้โห แค่นี้เองเหรอ อาบน้ำก่อนนะ นี่คือแบบนี้เนาะ ขอแบบนี้ไปเลย อืม อันนี้ขอเปลี่ยนชุดเนาะ เพราะว่าอยู่ในอากาศร้อนจะใส่ทำไม จะใส่ทำไมเสื้อแบบนี้ อันนี้ก็ ขอออกไปก่อนเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำ เมื่อน้องตื่นมาก็แบบจะอันนี้เข้าเรื่องกันเลย อ่ะ นี่ พี่จะตื่นมาทำไม ดึกแบบนี้เนี่ย เอ้ย นอนก็ได้ นอนก็ได้ เอ่อ ฟูฟ้า อันนี้ อันนี้ฟูฟ้าหรือชื่อ ฟูฟ้า เออ ฟูฟ้าแหละ อันนี้ชื่อน้ำหอมเนาะ ขอออกไปสำหรับส่วน ของแบบ เราจะมา บอกความลับให้ทุกคนรู้เลย ในแมปนี้มันจะมีตรงนี้อยู่ใช่ไหม เนี่ย แล้วมันจะมีกุญแจอยู่ให้มาไขตรงเนี้ย มันก็จะได้กล่องปริศนาอันนี้ เนี่ย แล้วเราก็จะเห็นอยู่ในหน้าของเนาะ น้ำหอมใช่ไหม ถ้าใช่กด กดหนึ่งเนาะ เราก็จะมาซื้อเครื่องสำอางกันก่อนเลยนะ อันนี้แค่ตัดภาพมาเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องสำอางโปะปิหน้าอะไรแบบนี้ แล้วเราจะขาดไม่ได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้หน้าเราใสขึ้นเนาะทุกคน อันนี้ไม่ต้องเอาไปหรอก ใช้มือแต้มๆ อันนี้ขอถ่ายรูปก่อนนะ ไหนดูซิภาพฉันสวยไหม โอ้ ขี้เหร่มากแม่ อะ อันนี้ขอแบบเพิ่มเลยเนาะ ก็จะแบบขอมาแต่งตัวนิดนึงเนาะ เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย หรือบางวันก็จะใช้เหมือนพี่จุ๊บแจงเป็น เอฟ ซี พี่แป้งกันไหมทุกคน อ่ะ นี่ก็จะใส่เป็นพี่จุ๊บแจงเนาะ มีคนผิวเหลืองด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ดำไปเลยครับทุกคน นี้เราจะทำเป็น monster เหรอ ไม่นะ ฉันไม่ได้เลย อ่ะฉันต้องการตาแบบสวยๆใสๆอันนี้ไม่ต้องมีหรอกเนาะเอาเป็นดาวพอเอ้ยดาวไม่สวยเอายังไงนะอ่ะอันนี้เนี่ย เอาดาวดีกว่าดาวดาวดาวมันเข้ากันสุดแล้วนะทุกคน ถ้าก็จะมาขอดูหน่อยนะว่ามีทรงผมอะไรบ้างเนาะ อันนี้ทรงผมนี้ดีไหมอ่ะไม่สวยไม่สวย เอาชิ้นนี้เนาะ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับฉันต้องมีหน้าม้า นะ อ่า อุ้ยเอาแบบนี้ดีไหมอ่ะไม่ดีหรอก อันนี้ก็จะแบบคิดเองไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ขอใส่เป็นผมทรงนี้นะทุกคนมัน สวยดีอ่ะสำหรับ ฉันเนาะ ก็สวยดี ติเธออะไรนะ ทำไม่ได้อ่ะ จะร้องเพลงสักหน่อยก็ไม่อันเนาะ ก็มาแต่งตัวเลย